รัสตัวหนึ่งชื่อเดงกีมี 4 ชนิด
ค่ะ
1 2 3 4 ก็แน่นอนแหละ
ค่ะ
เราก็เป็นได้ 3-4 ครั้งในชีวิตนะครับ เป็นครั้งแรกในบางทีเราก็ไม่รู้เป็นไข้ธรรมดามันมักจะไม่ค่อยมีอาการช็อกเลือดมีความเข้มข้นขึ้น
ค่ะ
มักจะไม่ค่อยมีนั้น มักจะเป็นไข้ธรรมดาบางทีเราก็ไม่รู้ครับ สมัยก่อนอ้าวเป็นไข้
ไข้ที่ทานจริงๆเป็นยาต้องห้ามด้วยกลุ่มไอบูโพรเฟนเพราะว่ากะว่าเอาแบบแรงเลยก็กินเข้าไปกินประมาณ
ค่ะ ลงไหมคะ
กินแล้วมันลงนะคะไข้ประมาณ39วัดตัวเองเป็นต่อ
อืม
แล้วมันก็จะไข้สูงไข้สูงแล้วปวดหัวแบบนั้นน่ะจำได้ว่าไปทำรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ ค่ะ
กลับมาเริ่มมีไข้เริ่มมีไข้ก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ไปทำงานต่ออีก ออกจากรายการไปครึ่งนึงเลยอะเพราะว่าแบบไม่ไหวเหมือนแบบจะฟุบเหมือนเราเป็นไข้พี่ไบร์ทเป็นไข้นะพี่ไบร์ทเป็นไข้อะไรนะไข้เลือดออก <laughs> ค่ะ
ที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกนะคะก็วันนี้เราก็จะมาคุยกับคุณแจมอยู่คนละที่กัน
อยู่คนละที่กันครับอยู่คนละที่แล้วคุณพ่อก็
ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็มาบอกว่าเออเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลย
อ่า
ผมก็บอกอ้าวเป็นอะไรอ่ะ เป็นไข้เลือดออกผมบอกอ้าวเป็นแล้วไม่เห็นบอกอะไรเลยก็แบบแกมดุไปนิดนึงอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเยอะก็เลยถามว่าเออเป็นยังไงบ้างทำไมถึงไปเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณพ่อจะเป็นคนที่ระวังตัวมากๆเลยครับเขาเป็นคนที่รักสุขภาพมากๆเลยก็คือ จะออกไปไหนอย่างเงี้ยต้องทายาต้องฉีดยาออกไปหลังบ้านอย่างเงี้ยต้องน้องแจมระวังระวังแมลงระวังอะไรต่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะบอกตลอดแต่วันนั้นเขาน่าจะพลาดเพราะว่าไปอยู่ที่หลังบ้านแล้วข้างหลังบ้านอ่ะเป็นแฟลตตำรวจใช่ไหมคุณพ่อเป็นตำรวจ
ค่ะ
แล้วมันมีเป็นร่องน้ำ
คลองร่องน้ำ
เป็นร่องน้ำครับแล้วน่าจะยุงลายน่าจะไปไข่ไว้แล้วก็ มียุงแถวนั้นเยอะ
ค่ะ
แกก็ไปนั่งเช็ดนั่งอะไรของแกอยู่หลังบ้านนะครับแล้วก็โดนยุงกัดมามั้ง เออถ้าไม่กัดแล้วคงไม่เป็น
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องโดนกัดพอโดนกัดแล้วก็ เขาบอกว่าอาการแรกอะที่เป็นคือ ขั้นเนื้อขั้นตัว
ค่ะ
ขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะเป็นไข้หวัดเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างไงครับแต่ก็